ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเอามานำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเจอมาเจอ
ธนบุรีวาไรตี้ เอ๊ แหม พอเราเฮไม่เฮนะ
เอาละครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการที่ยิ่งใหญ่นะฮะแล้วก็จะได้พูดคุยกับเหล่าศิลปินนะครับที่โด่งดังดังโด่งจากทั่วฟ้าเมืองไทยเลย และนี่คือรายการ
ธนบุรีวาไรตี้
วาไรตี้
ก่อนอื่นเลยนะคะสวัสดีก่อนดีกว่าสวัสดีค่ะ
นะครับ สวัสดีไปแล้วไม่เหรอ
ยังเหอะเข้ามาถึงก็เฮอยู่คนเดียว
โอเคสวัสดี
อยู่กับ เอค่ะ แหม
นะครับอยู่ผมไผ่นะครับปฏิพัฒน์นะครับ PJ นะครับจากเพลง 98.75 FM เพลงเพราะไม่ใช่เล่นนะครับบ่าย 3 โมงถึง6โมงนะครับอยากจะมันนะฮะเข้ามาฟังได้เลยครับผม
เอาให้เต็มที่ ไม่ค่อยจะมาก็อย่างเงี้ยแหละต้องแนะนำยาวๆเดี๋ยวคนลืม
ทำไมอ่ะ ไม่เดี๋ยวเราจะบอก
นี่สั้นๆพออยู่กับเอค่ะเจอกันทุกเทปแน่นอน
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเสาหลักนะฮะของคลื่นธนบุรี FM ของเราเลยถ้าขาด
อยู่กันตรงนี้
AA ไปนี่นะฮะรับรองว่าคนเคลมครับผมตรงนี้
เหรอ
นะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับแล้วก็รับชมของเรานะฮะสามารถเข้ามาได้เลยนะครับโหลดแอปพลิเคชันครับผม
แอปพลิเคชันพอไม่ได้แอปพลิเคชันขนาดนั้น
นะฮะ ครับผมพูดแล้วน้ำลายไหลเลยนะฮะเข้า search ได้เลยนะครับที่ Play Store หรือว่า App Store นะครับกับธนบุรี
ค่ะ
FM นั่นเอง THONBURI FM ครับ
ค่ะแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยฟังเพลงออนไลน์ไม่ฟังเพลงออนไลน์สิดูทีวีออนไลน์จะฟังอย่างเดียวเลยดูพวกเรานะคะสดๆเลยผ่านออนไลน์นะคะ www.thonburi.tv แล้วก็รวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทางตอนนี้เลยพูดคุยกันสดๆได้เลยผ่าน SMS ของเรากับ
ครับผม ใช่ นี่ ครับ
48 125 นะคะ 4811125
ส่งมาเยอะๆ นะส่งมาด่าว่านี่มาเล่นนิ้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม48 125
เดี๋ยวไปเคลียร์กันทีหลังเนาะสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าแขกรับเชิญของเราแบบว่านั่งตรงนี้แล้วใจเต้นตึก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 
ครับ ไหน เอ้ยอย่าทำไมอ่ะ
แน่นอนอ่ะเป็นแบบว่าหนุ่มหล่อทั้งสามท่านเลยทีเดียว
ทำไมอ่ะ หนีชอบเลยดิ
แน่นอนใครไม่ชอบบ้าง
วันนี้ผมรู้สึกว่า ก็ได้อ่ะผมบอกนี่คืองานผมทำได้ครับผมนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะมาบดบังรัศมีงานนี้แต่ว่าต้องยอมนะครับ3 คนนี้เลยนะฮะตอนนี้เขาพร้อมอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอพวกเราเลยนะฮะขอเสียงตบมือต้อนรับคุณต้นคุณเชนและคุณน็อตครับผ
เนาะเนาะ ยอมจริง ค่ะ เย
ม้ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญนั่งเลยครับผมได้เลยครับผม
แหมรัศมีไม่มีอยู่แล้วยังจะลงมาอีกขึ้นมาเชิญนั่งเลยค่ะ
แม่ อ๋อเหรอ นะฮะเชิญเลยโอ้โหวันนี้นะครับไหนไหนก็มาแล้วนะครับกับรายการธนบุรีวาไรตี้ของเรานะครับแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมแต่คุณผู้ฟังตลอดเลย
คุณผู้ชมได้ เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย
นะ ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมต้นธนภัทรนะครับเจ้าของผลงานเพลงน้องมีแฟนใหม่พ่ออ้ายบดีเองนะครับ จากสังกัดเต็มใจมิวสิกกรุ๊ปครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ ผมน็อตจักรินนะครับเจ้าของผลงานเพลงรักในสายหมอกนะครับศิลปินจากค่ายเต็มใจมิวสิกกรุ๊ปเช่นเดียวกันครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมเชนชานนท์นะครับเจ้าของงานเพลงเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับจากสังกัดค่ายเต็มใจมิวสิกกรุ๊ปครับ
นี่นะครับสามหนุ่มหล่อนะครับที่มาเยี่ยมชมในรายการของเรานะครับต้องบอกว่าแต่ละคนนี่มาเต็มเลยทีเดียววันนี้
ค่ะ มาเต็มอ่ะจริงๆนี่ถ้าคุณไม่โปะหน้านี่จบเลยนะไม่โปะแป้งมาหน่อยนี้ไม่ได้เลยนะ
นะครับ นี่ไม่รู้ว่าใครแต่งให้ จัดไปนะฮะทั้งสามท่านที่มีใครเคยมารายการของเราแล้วมั้งฮะมีคนไหนครับ
มีได้ข่าวว่ามีอ่ะ
พี่ต้นครับ
พี่ต้น
ต้น
พี่ต้นครับ
ได้มาแล้วนะครับ
เคยมาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะ
มาโปรโมทซิงเกิลนะครับแล้วตอนนี้นะครับใครมีซิงเกิลใหม่อะไรยังไงมาแนะนำครับผมขายของกันเลยตรงนี้จัดไปเลย
ให้แนะนำซิงเกิลก็พอ
ครับผม อ๋อครับผม
แนะนำซิงเกิลก่อน
ก็สำหรับต้นนะครับต้นธนภัทรก็มีซิงเกิลใหม่ก็คือเพลงน้องมีแฟนใหม่พ่ออ้ายบดีเองนะครับซึ่งเป็นผลงานเพลงของอาจารย์สมชายตุพิมายนะครับตอนนี้
ครับ อืม
ค่ะ
ก็มีดาวน์โหลดแล้วนะครับผม
ปล่อย รีบบอกให้ดาวน์โหลดทันทีเลย
ครับผม
ตอนนี้ก็มีดาวน์โหลดดอกจันนะครับ1238239นะครับผมก็มีเพลงเพราะๆทั้งรอสายแล้วก็เต็มเพลงเลยครับผม
ครับ อืมครับผมนะฮะทั้งสองท่านใครสองท่านนี้ไม่เคยมาใช่ไหมครับ
ยังครับยังครับ
ยังนะฮะเอาเลยครับผมจัดไป
ให้โปรโมทซิงเกิลหน่อยละกัน
ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่แล้วมั้งฮะ
ครับผม ครับผมตอนนี้นะครับน็อตจักรินนะครับก็มีซิงเกิลแรกนะครับชื่อเพลงว่ารักในสายหมอกครับก็สามารถติดตามรับฟังได้ทางสถานีวิทยุทั่วประเทศครับผม
ครับ ครับผม
แล้วก็ทางสถานีวิทยุของลูกทุ่งกรุงธนของเรานะครับ
นี่นะฮะสุดยอดเลยอ่ะครับผม
ครับสำหรับของเชนนะครับก็ผลงานเพลงเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับก็ตอนนี้ก็สามารถติดตามมิวสิกวิดีโอได้แล้วนะครับทาง YouTube แล้วก็ทางทีวีเคเบิลนะครับทั่วประเทศซึ่งเชนก็แสดงเองครับเป็นพระเอกเอง
ครับ
นี
ก็ไปติดตาม
อืม
่
ได้
อะไรอ่ะตอนนี้มี MV แล้วเอาไปดูได้ตามแบบ
มีแล้วครับพี่
YouTube อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็ทีวีเคเบิลก็สามารถดูได้ครับ
จัดไปนะครับแต่ละคนที่อยู่กันคนละแบบสังกัดใช่ไหมฮะ
สังกัดเดียวกัน
สังกัดเดียวก
อ๋อเหรอัฮะ
น
ครับ
เต็มใจมิวสิกคือได้ฟังหรือเปล่า
ไม่ถามเช็คความพร้อมไม่เฉยว่าใช่หรือเปล่า
ต้องฟังนิดนึง
อ๋อ
อยู่ด้วยกัน
เนี่ยโดนรัศมีบทบังแล้วจบเลยทุกสิ่งอย่างมึนอึนเบอร์
สงสัย สงสัยนะฮะ แล้วแต่ละคนนี่นะครับกว่าจะมานะครับเป็นศิลปินนี่
ครับ
มีการประกวดหรือว่ามีผลงานอะไรมาก่อนไหมฮะ
ครับผมก็ทุกคนก็เดินสายกันประกวดกันมาตลอดครับผมก็ อาจจะเจอกันบ้างบางเวทีแต่เมื่อก่อนก็ยังแบบยังไม่ได้ทำความรู้จักกันจนมาได้มาเจอกันนะครับแล้วก็ทำงานอยู่ด้วยกันครับต่างคนก็
อื ม
เป็นก็จะได้ผลิตเพลงขึ้นมาก็เป็นซิงเกิลเดี่ยวของตนเองครับ
ครับผมอ๋อ
อยากรู้เรื่องของเพลงเนื้อหาเพลงบ้างของพี่ต้นก่อนเลยละกัน
ครับ ถ้า
ครับ
เนื้อหาเพลง
เป็นเนื้อหาเพลงของพี่ก็ถ้าจริงๆก็จะเป็นฮีโร่นะฮะ
ฮีโร่
เนี่ย
คำว่าฮีโร่หมายถึงว่าเรารักคนหนึ่งนะครับแต่ว่าเรายอมให้เขาไปอีกคนหนึ่งแต่ความผิดนั้นเราเป็นคนขอเก็บเองว่าเป็นคนเราผิดนะครับก็ชื่อว่าน้องมีแฟนใหม่เพราะอ้ายบดีเองหมายถึงว่าที่เขาไม่มีคนใหม่เพราะเราไม่ผิดแต่จริงๆเรายอมให้คนที่เรารักไปมีคนใหม่
อื
เจ็บจึกเจ็บจึกกันเลยทีเดียว
ม ครับผมตรงนี้
นะฮะก็คือฮีโร่นิดนึงครับ
อ๋อนะฮีโร่เลยทีเดียวอ่ะแล้วของคุณน็อตด้วยอ่ะ
ครับ
ครับผมของน็อตเองนะครับเป็นในเรื่องของความรักนะครับก็
น็อต
เปรียบเสมือนสายหมอกครับความรักเปรียบเสมือนสายหมอกที่ เริ่มมาบดบังครับมีหมอกเข้ามาบดบังความรักครับทำให้ความรักของตัวเองได้เริ่มจางหายลงไปครับ
ครับ
อืมอ่ะ
ครับสำหรับของเชนก็ไม่มีอะไรมากครับเพลงเหมือนเดิมหรือเปล่าต้องการถามคนที่เรารักนั่นเองว่าเหมือนเดิมหรือเปล่าแค่นั้นเอง สั้นๆง่ายๆเลยครับเหมือนเดิมหรือเปล่า
ใน
เนี่ยต้องลองไปฟังนะครับในฐานะนี้ก็ถือว่าแบบพี่ต้นเนี่ยเป็นพี่ใหญ่
ใช่ครับ
ครับ
นะครับของค่ายเลยนะครับเป็นไงบ้างน้องๆสองคนนี้
จริงๆการทำงานก็คือเราอยู่คนละที่แต่ว่าเรามาทำงานก็คือเราต้องเป็นจุดเดียวกันนะครับแต่ละคนคอนเซปต์ต่างกันนะครับอย่างตัวพี่เองเนี่ยก็เป็นลักษณะของออกแนวเพลงออกลูกทุ่งกึ่งอีสานนิดนึงนะครับ
ครับ อืม ครับ
ส่วนของน้องๆนี่ก็เป็นลักษณะของเพลงที่ว่าฟังสบายๆนะครับ
ครับ
น้องเชนก็เหมือนกันนะฮะที่ว่าการทำงานแต่ละคนเนี่ยก็คือทุกคนต่างมีข้อดีแต่ละคนเรามารวมกันก็เป็นหนึ่งเดียวในสังกัดเต็มใจมิวสิกกรุ๊ป
เต็มใจมิวสิกกรุ๊ปนะครับผมตรงนี้นะฮะก็คือว่าหมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยได้ทำงานร่วมกันหรือว่าโปรโมทร่วมกันเพราะว่ามีซิงเกิลปล่อยมาพร้อมกันทั้ง3คนเลย
ใช่ครับผม ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับแต่ละคนเนี่ยแนวเพลงแต่สองคนนี้จะเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับของพี่ต้นก็จะแตกต่างหน่อย
ออกมาในแนวอีสานนิดนึงครับออกแนวไปนะ
อืมนะครับทั้งสองคนเนี่ยครับ
ก็จะเป็นมาในลูกทุ่งภาคกลางครับผมเป็น
มีแบบมันๆนะ ลูกทุ่งภาคกลาง
ครับผมเป็นเพลงช้าทั้งคู่ครับ
นี่เลยเอาเป็นว่าตอนนี้ก็ได้รู้เรื่องราวคร่าวๆแล้วเนาะเดี๋ยวมาเจาะลึกกันในช่วงหน้าดีกว่า
ครับผม ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวช่วงนี้ให้ไปพักเบรกกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่กับเอนแล้วก็พี่ไผ่แล้วก็สามหนุ่มหล่อตรงนี้เลยกับธนบุรีวาไรตี้ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอ 5 โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระ9วัดนมัสการ9มงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร 028013211 ถึง 14
พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
จริงเหรอ
สวัสดีครับพีเจทัศน์ครับ พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจมูนิ่มค่ะ พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจโยรินครับ
พีเจนุ่มนิ่ม พีเจปาน พีเจบอ พีเจจังเว่
พีเจนิกพีเจบุ๊คครับพีเจบอสครับ
พีเจปรีไฟ พีเจอัน พีเจการ
พีเจน็อตพีเจแชมป์
พีเจน็อต
พีเจซูฮกครับพีเจแบรี่
พีเจแมนครับพีเจบารี่
พีเจเอค่ะ พีเจเมโย
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนูดีค่ะ
โอมันพีเจซัน
88.25 Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย 88.75 ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคนลูกทุ่ง และเพลง 98.75 FM เพลงเพราะไม่ใช่เล่น 3 คลื่น 3 สไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ของบริษัทคนธนบุรีจำกัด
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ 1 คลื่น 88.75 ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ 2 98.75 Play FM จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอน คิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยคุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น 88.25 Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด 028013211-14 โทรหาเราสิคะ
มาครับผ กลับมาอยู่กันต่อนะครับกับรายการธนบุรีวาไรตี้ของเรานะครับ และตอนนี้นะฮะยังอยู่กับ3หนุ่มหล่อนะฮะที่มาพูดคุยในรายการของเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับแล้วก็ดูพวกเราสดๆได้เลยนะครับหลากหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันนะครับโหลดใส่มือถือของคุณซะนะครับกับธนบุรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
FM นะครับ THONBURI FM นะตรงนี้
ค่ะแล้วก็รวมไปถึงนะคะออนไลน์กับ www.thonburi.tv แล้วก็อย่าลืมเลยตอนนี้ SMS ส่งกันเข้ามาเยอะๆละกัน 48 125 ค่ะแล้วก็ส่งมาถามคำถามกันได้ด้วยอยากถามอะไรศิลปินก็จัดมาละกัน
ครับ ได้ ครับผมนะฮะ48
เนาะ
125 ส่งมาเยอะๆเลยนะครับตรงนี้นะครับเพื่อแบบมี
ค่ะ
international ดูอยู่นี่นะฮะลองแนะนำเป็นภาษาอังกฤษให้เขาได้นะฮะ
นั่นไง <laughs> จะเล่นกันตรงนี้ใช่ปะ
เดี๋ยวเหมือนเข้ามานะผมนะขอเชิญเลยนะครับมาดูชมกันเยอะๆนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่นะถ้าเป็นคนจีนนะ
เฮ้ย
โอ้โห
ยากเกิน
ไม่ต้องละนะครับอันนี้ไม่ใช่ประเด็นแต่อย่างใดโอเคนะครับมาพูดคุยกันต่อเลยนะครับทั้ง3 คนนะครับเมื่อกี้นะฮะที่เบรกไปนะครับได้ดู
อย่าเลยกลับมาดีกว่า ค่ะ ค่ะ
MV แล้วก็มิวสิกวิดีโอของพี่ต้นด้วย
ครับผม
นะครับนะเป็นเพลงซิงเกิลล่าสุดเลยนะครับเพลงนี้ชื่อว่า
ใช่ครับผม น้องมีแฟนใหม่เพราะอ้ายบดีเอง
ฮีโร่นั่นเอง
ฮีโร่
ต่อไปนี้เรียกเพลงสั้นๆได้เลยฮีโร่
เอ
เป็นฮีโร่
อ ฮีโร่นะฮะเดี๋ยวเบรกหน้าๆคงจะได้ดูนะครับสำหรับ
ครับผม
MV ทั้งสองท่านนะครับ
ใช่ยังได้อยู่แน่นอนเมื่อสักครู่ถามพี่ต้นไปแล้วว่าทำงานกับน้องๆสองคนเป็นไงบ้าง
ครับผม
ครับ
น้องของพี่ต้นนะว่ายังไง
<laughs> ต้องน้องพี่ต้นนี่น่าจะเป็นพี่ใหญ่สุดละ
หันไปถาม
ถูกต้องครับที่บ้านเรียกแก่สุดฮะ
นะครับ
แก หนูไม่ได้พูดนะ
เออนะครับ
ไปถามน้องๆของพี่ต้นบ้างดีกว่า
อ่าครับ
ครับผม
ว่าทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ครับก็โอเคครับ <laughs> รักกันดีครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันแล้วก็เอามาแชร์กันนะครับแล้วก็ทำให้ เราที่แบบว่าเราไม่รู้ในบางอย่างเราก็ได้รับรู้ในบางอย่างครับแล้วก็นำมาปรับใช้ในชีวิตครับ
ก็คือทำงานร่วมกันมีความสุขดี
อืม
ใช่ครับ
ต้นอย่ากัดฟันไอ้น้อยอย่ากัดฟัน เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นนะคะล้อ
<laughs>
ครับผม
เล่นแล้วสำหรับพี่เชนบ้าง
ครับจริงๆก็เป็นความสุขครับเพราะว่าอย่างที่พี่ต้นว่าครับเราอยู่ต่างที่นะครับต่างจังหวัดแต่นี่ถึงเวลาที่มารวมงานกันเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีอะไรที่นำมาต้องมาแสดงความคิดเห็นกันแล้วก็นำมาใช้ด้วยกันซึ่งเวลาเราอยู่ที่นู่นเราทำงานเหมือนพี่เหมือนน้องกันมากกว่า
อืม ครับผม
มีความเข้าใจแล้วก็ความรักกันมากกว่าคือคุยกันได้ทุกเรื่องจริงๆครับ
แต่ละคนอยู่จังหวัดอะไรครับของ
ของเชนนี่จะอยู่เป็นคนโคราชนะครับแต่ว่าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับผม
ก็ต้องนั่งรถมาไกลพอสมควร
นะครับแล้วส่วนน็อต
จากขอนแก่น
ของน็อตอยู่อ่างทองครับผม
โอ้โห
ครับ
อยู่คนละจังหวัดเลย
ใช่ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วพี่ต้น
ของพี่อยู่จังหวัดมีนบุรีครับ
มีไม่จังหวัดครับผมอันนี้อยู่
มีนบุรีเป็นจังหวัดเหรอคะ
<laughs> อยู่แถวนี้
อ่าครับผม
นะครับก็คืออยู่คนละที่ละทางแต่ว่าตอนนี้ก็มาทำงานร่วมกันนะครับก็มา
อ่า ใช่ครับ
ครับ
เจอกันนั่นเองนะฮะแล้วก็เมื่อกี้ได้ยินว่านะฮะทั้งสองได้ประกวดมาแล้วก็
ใช่
ใช่ครับ
ด้วย นะครับประกวดนี่คือประกวดเวทีไหนบ้างอะไรยังไงบ้างฮะ
ก็สำหรับน็อตเองนะครับก็จะเป็นตัวแทนของจังหวัดเป็นตัวแทนของโรงเรียนแล้วก็มหาลัยครับแล้วก็จะมีประกวดชิงถ้วยพระราชทานต่างๆครับ
ครับผมโอ้โหนะฮะส่วน
เชนก็จะมีการประกวดหลายเวทีเหมือนกันครับก็จะมีแพ้มีชนะบ้างก็คือสะสมประสบการณ์มาตลอดครับคือคู่คี่ในการประกวดก็เยอะพอสมควร
พี่ต้นประกวดไหมฮะ
เยอะเยอะนะ
โอ้เยอะอยู่อ๋อนี่
เขาไม่เห็นมาแล้วน่าจะ
เรา
แหมตั้งใจตลอด
นี่เราสายประกวดกันหมด
ดูจากสภาพร่างกายแล้วน่าจะชุกโชนนะ
อ๋ออันนี้นี่คือเราประกวดแบบเก็บเกี่ยว
อ่า
ประกวดมา
ประสบการณ์มา
ก็จะมีเวทีนู่นเวทีนี่ช่องทีวีโทรทัศน์ก็จะไปรายการอะไรต่างๆวาไรตี้เราก็จะไปหมดนะครับเวทีไหนที่มีถ้วยของประกวดบ้างถ้วยของพระเทพบ้างถ้วยของโอทงโอท็อปภาคดีสี่ภาคห้าภาคเราไปหมดนะครับ
ครับ ครับผม อื ม อืมคื
ได้ไม่ได้บ้างขอให้ได้ไป
อเวทีไหนเนี่ยเยอะนี่เราจัดไปเลยเรารีบไปเลยครับผม
ได้ไม่ได้ก็ไปขอให้ไปลงชื่อนะครับไม่ได้ร้องก็กลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาขอให้ได้ไป นะครับแล้วแต่ละคนเนี่ยนะครับมีเพลงแบบเด็ดๆอะไรในตอนประกวดไหมครับ
ครับ จริงๆก็เป็นลักษณะของถ้าเป็นของต้นเองไงของพี่เองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของครูเพลงคือเพลงยอดรักสลักใจซึ่งเป็นไอดอลของ
ครับ อืม
ครูก็ว่าได้นะครับ
ครับผม
เป็นตัวนำที่เราไปเวทีไหนก็ใช้เพลงของอาจารย์ตลอดนะครับเพราะเพลงเราประกวดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม นี่ก็คือแบบเป็นไอดอลที่ศิลปินที่ชื่นชอบของพี่ต้นเลย
ใช่ครับเพราะว่าจะเป็นครูเลยครับครูเพลงก็ล่าสุดที่ผ่านมาเราได้ไปเขาเรียกว่าทำครบรอบของท่านนะครับที่ผ่านมาเนี่ยฮะก็ได้ไปร่วมงานในนามศิลปินเราครับสังกัดเต็มใจมิวสิกกรุ๊ปก็ไปทั้ง3ท่านเลยครับ
นะครับ อืม ครับครับ ครับผม อืม อืม
อืมค่ะถ้าพูดถึงไอดอลแล้วเนี่ย
ครับ
สองท่านข้างหลังมีใครเป็นไอดอลไหมคะ
ครับสำหรับน็อตนะครับก็มีพี่เลสันติดวงสว่างครับเป็นไอดอลครับ
ครับ
ของเชนก็จะมี
อืม
ครูสุรพลนะครับกับพ่อยอดรักนี่คือจะชอบมากนะครับเป็นไอดอลเลยครับ
ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่แอบได้ยินตอนสัมภาษณ์ห้องลูกทุ่ง
ครับ
ได้ยินเสียงมีคนร้องใครร้องสดบ้างคะเมื่อสักครู่
ทุกคนร้องหมดเลย
ทุกคนเลยอ่า
ทุกคน คือนั่งฟังแบบ
ครับ
เทปเปิดเพลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยบอกร้องสดคุยไปเรื่อยเฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เออ <laughs> เดี๋ยวเราให้ร้องแบบโชว์แบบตอนเอาเพลงที่แบบเด็ดๆตอนประกวดได้ไหมเอาเพลงของไอดอลตัวเองเนี่ยร้องไปก่อน
เดี๋ยวสักท่อนแล้วกันเนาะ
สักหน่อยละกันค่ะ
สักท่อนเนาะสักท่อนเนาะเออ
ขอกราบขอบคุณที่ได้รับไปอุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ
อือหือ โอ้โหใบพวยเนี่ยก็หลุดมือครับผมตรงนี้
อยากขนาดนั้นเลยครับ
โอ้โหนะครับเพราะแล้วก็ซึ้งจริงๆนะฮะอีกสองท่านสองท่าน
ขออีกสักนิดนึงคนละ
ได้เลยได้เลย
ครับผม
ท่อนด้วย
จูบพี่หวานน้อยไปหน่อย พี่บุญน้อยน้องคอยไม่ได้ จางล้างไกลเหมือนคนใจดำ โอ้ดวงใจ รักง่ายถ่ายเท พอเซแล้วเจ้า ก็ซ้ำ
สุดเจ็บ จำถึงยามยากจนเปลี่ยนคนจูบซ้ำรอ
โอเค เรียกได้ว่าโอ้โหขึ้นสู่ยอดเสานะโอ้โหนะสุดยอดนะฮะอ่ะนะครับพี่เจนะฮะสักท่อนหนึ่ง
ยอดเลยทีเดียว
มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่จำฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น ภาพเธอสวยจำดังจันเพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้นถ้าหากไม่เห็นฉันคงไม่มองไม่มองมองเธอ
ครับผม โอเค นะฮะสุดยอดสุดยอดนะครับนะฮะนี่ก็แบบ sample นะฮะกิมมิกเล็กๆน้อยๆอันนี้ร้องเพลงนะครับสำหรับศิลปินที่ชื่นชอบนะครับยังไงเดี๋ยวนะฮะช่วงเบรกหน้านะครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อแน่นอนนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับ
บอกเลยว่าเจ๋ง ค่ะ แน่นอนเจาะลึกกว่านี้แน่นอน
ไปเบรกกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับรายการธนบุรีวาไรตี้
ธนบุรีวาไรตี้
ครับผม
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรงใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ 1 คลื่น 88.75 ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ 2 98.75 Play FM จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น 88.25 Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
ฮัลโหล มุก มุกได้ยินพี่พูดไหม สิ่งที่มุกเห็นน่ะ มันไม่เป็นอย่างที่มุกเข้าใจนะ ถ้าพี่อธิบายไปแล้วมุกไม่เข้าใจ พี่ก็ไม่ต้องพูดอีก
มุกก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเหมือนกันค่ะ แค่นี้นะคะ
กี่ครั้งแล้ว ที่น้ำตาต้องเปียกเขา กี่หนกี่เงา ทนเจ็บทำไมกัน หรือรักมันบังตา ถึงตามัวอย่างนั้นคนอยู่ข้างๆมองไม่เห็นไม่สนใจ บอกกี่ครั้งเธอไม่ฟังเธอไม่เชื่อ กับคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจนั้นเป็นอย่างไร อย่าปล่อยให้ความเหงา รุมทำร้ายใจเธอต้องจำไว้ กับใจที่เจ็บในวันนี้ อยากบอกให้เธอรู้ ยังมีคนห่วงใยคนอยู่ไกลๆพร้อมจะรักเธอ มันจำเป็นไหมที่ใจเธอต้องเจ็บ มันจำเป็นไหมที่เธอต้องเสียใจ มันไม่จำเป็นหรอกนะเธอรักได้แต่อย่างงมงายผู้ชายมากมายคนที่รักเธอยังมี มันจำเป็นไหมที่ใจเธอต้องเจ็บ มันจำเป็นไหมที่ใจต้องมีน้ำตา มันไม่จำเป็นหรอกนะเธอ กับคนที่ไม่มีค่ากับใจที่ว่า คนที่รักเธอยังมี มันจำเป็นไหม ที่ใจเธอต้องเจ็บ มันจำเป็นไหมที่เธอต้องเสียใจ มันไม่จำเป็นหรอกนะเธอ รักได้แต่อย่างงมงายผู้ชายมากมายคนที่รักเธอยังมี
มันจำเป็นไหมที่ใจฉันต้องเจ็บ มัน จำเป็นไหมที่ฉันต้องเสียใจ
มันไม่จำเป็นหรอกนะเธอ กับคนที่ไม่มีค่ากับใจที่ว่า คนที่รักเธอยังมี